สามวันสี่คืนนึกว่าไปฮอกไกโด <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงหน้าห้องของเราแล้ว ไปไหนกันหมดเนี่ยหาไม่เจอเราห้องใหญ่เกิน นี่นะคะ ห้องน้ำหนึ่งโอ้โห ใหญ่โตมโหระทึก เคยเจอรถไฟใกล้ขนาดนี้ไหมครับ ไม่ ใกล้แค่ไหนลูก อุ้ยใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
กำลังจะไปที่อัมพวา
เฮ้ยตั้นหายไป เฮ้ย เจอแล้ว <laughs> ไปกินข้าวกันครับ ถึงแล้วครับทุกคน อ้าวลูกลูกลงหมดแล้วเฮียพีต้าลงไปข้างล่างแล้วค่ะ แบบเร่งด่วนมาก ไปน้องปั้นคนนู้นคือลงไปอย่างเร็วอ้าวหาย ลูกหาย ไหนครับ Mask where is your mask go get your mask first
หมวกกับแว่น
โอ้โห ก็จะลงได้ โอ้โห โอ้โห ไปกัน ที่นี่มีชื่อว่าบ้านสวนนวลตานะคะ ที่เราเลือกมาพักที่เนี่ยเพราะว่าป๊าป๊าบอกว่าเด็กอยากเห็นหิ่งห้อยแล้วที่นี่เขาบอกว่าคือมีหิ่งห้อยให้ดูที่โรงแรมได้เลย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันจ้าดา นี่มาม่ากับเด็กๆนอนเตียงนาน แล้วเตียงนี้ก็เป็นป๊าป๊า แล้วก็เป็นผ้าม่านประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนั้น โอ้เสมือนหนึ่งไปต่างประเทศจ้ะก็คือขนลิโมว่ากันมาเลยจ้ะมาสามวันสี่คืนหนึ่งว่าไปฮอกไกโด <laughs>
ถ้าใบไม้น่ะมันเป็นสะพาน
สวัสดีพวกเธอ จะไปดูแม่น้ำกันเหรอ เอาจริงที่นี่ก็คือดีนะคะ คือเขาได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆ คือออกมาข้างหน้าตรงเนี้ยก็คือเป็นแม่น้ำแล้วอะแล้วคือรอบๆอะก็คิดดูว่าธรรมชาติขนาดไหนบอกว่ามีหิ่งห้อยอยู่ในโรงแรมอะไปเดินเล่นริมน้ำกับลูกๆกับสามีกันนะคะ แก๊งนั้นเขากำลังจะไปสำรวจอะไรกันต่อ มีปลาไหม มาค่ะทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านริมเขื่อน คือมีคนมาคอมเมนต์ในเพจเยอะมากว่าต้องมาร้านนี้บรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่แหละที่ปูเรา
นี่เลยเหรอจริงอ่ะ ตัวนี้เลยป่ะ โอ้ย นี่นะครับ คือปูที่เราไปดูนะครับ เอาละค่ะ ถึงขั้นตอนความตื่นเต้นแล้วคือเราจะไปดูหิ่งห้อยกันแล้วตอนนี้ ซึ่งพี่ที่เป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เห็นแน่ๆนู่นเด็กๆไปนู่นแล้ว ตอนนี้คุณอากำลังใช้สูตรกระตุ้นหิ่งห้อยอยู่นะคะ ทุกคน
อ่ะตั้นเข้าไปใกล้ตั้นไปใกล้ไปไหม
ได้ไหมลูก
ระวังตกนะนั่นไง
ไปแล้ว ว้าย
จึ๊บ
มามาจะให้ตัวนี้มาหามามานะ
กระดึบกระดึบ
เหมือนเรียกหมาเลย อุ้ยสวยมาก
เด็กน้อยได้ยินเรื่องราวกล่าวขานมานา
ไทยอ mission complete สวยจริง
น หากใครได้จับหิ่งห้อยมาเก็บเอาไว้ใต้หมอน นอนคืนนั้นจะฝัน
และนี่ก็คือที่พักของเราในวันนี้นะคะสองถุงคือสลบไปแล้วแล้ววันนี้ก็คือ
ดวงดาวมากมาย
mission complete เห็นหิ่งห้อยเยอะมาก ไปนอนก่อนนะคะกันนะ
สวยงาม
และถึงแม้ว่าเราจะนอนดึกแค่ไหนทุกคนก็ตื่นเช้าทุกคนหกโมงครึ่งค่ะวันนี้พร้อมที่จะไปว่ายน้ำตั้งแต่เช้าตรู่ไปแล้วหนึ่งหกโมงครึ่งหนึ่งคนมีอะไรจะพูดบ้าง
ไปดิ
ให้ให้
โอ้ยอมใจ หกโมงเช้าวันอังคาร ถึงจะนานที่ผ่านมา
ยาปู
ดึงมาก้อนหนึ่งดึงมาคนละก้อนพอ ดีเนาะเปิดประตูมาก็ให้อาหารปลาได้เลยห้องเรา
อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วครับ มีคนกำลังบริการแกะห่อให้ทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณนะคะพี่ทา พร้อมลุยแล้วครับทาดาแล้วตอนนี้เราก็วาร์ปมากันอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวากันแล้วค่ะ ซึ่งแบบคือเศร้ามากเพราะว่าเงียบกึบเงียบกึบแบบไม่มีผู้คนอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาในวันที่เขาไม่เปิดก็ได้ทาดา ไม่มีผู้คนเงียบกริบเงียบกึบแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็จะได้ให้ลูกเห็นว่าเออเนี่ยมันคือตลาดน้ำมันมีคลองนะมันมีคนขายของอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวไปดูกันค่ะถึงแล้วค่ะ โหคนนั้นเดินนำแบบมัดมันสุดๆวิ ค่อยๆนะระวังล้มนะลูกมันชันไปคุยกับพี่ๆมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงียบจริงๆเขาเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วไม่ได้ว่าเงียบเพราะว่าโควิดแต่อย่างใด ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ตลาดลุ่ม
เราอยู่บนรางรถไฟเลยนะเดี๋ยวรถไฟจะผ่านตรงนี้เลยเขาหุบร่มหมดแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เห็นยัง
เฮ้ยมาแล้ว
ไง
เคยเจอรถไฟใกล้ขนาดนี้ไหมครับ ไม่ ใกล้แค่ไหนลูก โอ้ยใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วตอนนี้เราก็ถึงโรงแรม Intercontinental แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง พูดเลยว่าห้องคือแบบไม่อยากบอกก่อน ตามไปดูกันเองว่ามันจะว้าวแค่ไหน เอ้าเขามีอะไรมาให้ด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงหน้าห้องของเราแล้ว เมื่อกี้ก็คือหายไปพ่อแม่ก็ไปนั่งจิบชากาแฟส่วนลูกๆก็ไปนั่งทำสร้อยข้อมืออันนี้มาให้ และตอนนี้ ไปไหนกันหมดเนี่ยหาไม่เจอเราห้องใหญ่เกิน นี่นะคะ ห้องน้ำหนึ่งโอ้โห ใหญ่โตมโหระทึกอ้าวไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมมันหลายห้องขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห ใหญ่ไหมใหญ่มาก พักหายใจเพียงสองวินาที ลูกก็ลากมาบีชค่ะ เออไม่มีเหนื่อยกันเลยแต่ละคน ไม่รู้ใช้ถ่านตาอะไรไปค่ะไปคุยกับคุณลุงว่าพรุ่งนี้จะมาขี่ม้านางไปทำการดีลไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นางจะมาขี่เพราะแม่นางให้พรุ่งนี้ดูความซ่านะคะคุณพ่อพ่อพ่อพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะคนนู้นเห็นเป็นจุดๆอะคือเปียกแน่ๆ และตอนนี้นะคะเราก็แปลงร่างเสร็จแล้วแล้วเราจะมาทานอาหารกันที่ห้องอาหารนี้เลยชื่อว่าห้องอาหารจรัสนะคะเป็นอาหารไทยแบบ fine dining เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยตอนนี้เด็กๆหิวมากเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรให้บ้างแล้วพีต้าจะกินเยอะขนาดไหนเพต้าจะกินเยอะขนาดไหนคำแรกนะคะเป็น appetizer นะคะคือทอดมันปลากรายมีอันนี้เป็นข้าวเกรียบกุ้งแล้วก็ซอสเจล appetizer ชิ้นแรกแม่ไม่ได้กินเลยพ่อก็ไม่ได้กินเพราะว่า
ลิต้าก็ไม่ได้กินเหมือนกันน้อง
กินเลยลูก พี่ต้าไม่ได้กินได้ไง
น้องตั้มซัด
แม่ก็เลยเหลือแต่ข้าวเกรียบกับน้ำจิ้มเนี่ยค่ะหอยเชลล์เอวเอวเอว อะไรครับ
ขอกินหน่อยครับ
ของผู้ใหญ่ครับ อาจจะเผ็ดนะครับลูกชายท่าทางจะกินทุกจานกับดิฉันแน่นอนดิฉันดูแววแล้วน่ากลัวมาก
อันนี้
main course มาแล้วค่ะจานนี้คือมัสมั่นแก้มวัวแต่ลูกชายดิฉันบอกว่าไงคะ
ไม่ให้มาม่ากินกินแต่พิซซ่าคนเดียว
ลูกรักค่ะแกเป็นเด็กรักแม่ให้ใครดี
มาม่าแบ่งให้
อร่อยมากๆ Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันใหม่วันนี้นะคะแม่ขออวยยศให้กับม่านที่อินเตอร์คอนคือใครที่เป็นพวกที่ sensitive ต่อแสงแดดที่เนี้ยจุกมากคือปิดม่านแล้วคือจบไม่รู้ว่าตอนนี้คือกี่โมงแล้วทำให้เด็กๆเนี่ยตื่นสายขึ้นมาอีกนิดนึงส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ กิจกรรมต่อไปฮะ ขี่ม้าฮะ ไม่หยุดฮะ ยอดกิจกรรมแห่งปีไปแล้วจ้า เมื่อกี้บอกเขาว่าให้แบบเปลี่ยนเสื้อไหมไม่ใส่เสื้อแขนสั้นกว่าเขาจะร้อนเขาบอกว่าไม่ เพราะว่าเดี๋ยวผิวเขาไหม้ <laughs> จ้ะ น้องคนนั้นน่ะ
มาบอกว่าจะไปเล่นน้ำทะเล
น้องตั้นไปไหมล่ะ ไป ตอนนี้เราอยู่ สวนน้ำที่ไหนครับ
อิน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ดูดูดู
ลุยสวนน้ำกันเลย และตอนนี้ก็อาบน้ำเตรียมนอนแล้วนะคะ เด็กๆก็คือหลับกันไปหมดแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ Good night Good morning ค่ะ แล้ววันนี้คือเช้าวันที่สามที่หัวหินแล้วนะคะ And today plan is no plan ก็คือวันนี้ก็คือจะเป็นวันชิลๆใช้ชีวิตในห้อง อยากว่ายน้ำว่ายอยากกินอะไรกิน ตอนนี้เราก็ออกมาทานอาหารเที่ยงกันนะคะ อาหารอิตาเลียนที่ลาเซียน่ะ เป็นไงบ้างพี่ต้าบรรยากาศดีไหม เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำคลื่นซัดมาแรงมาก เปียกชะ
เด็กๆ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปไหนกันครับ ตลาดโต้รุ่งหัวหิน อัปเดตค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปถึงตลาดโต้รุ่งหัวหินกันแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีที่จอดหนึ่งข้อสองคือฝนตก ข้อสามคือคนเยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าในสถานการณ์แบบนี้แม่ก็เลยตัดสินใจว่าอย่าเพิ่งเลย สรุปว่ากลับมาตายรังค่ะทุกคน เรามาเดินสถานที่ที่มันแบบไม่ต้องแข่งแย่งกับใครอะเนาะ แบบใกล้บ้านของเราแบบขึ้นไปปุ๊บก็คือขึ้นลิฟต์ปุ๊บถึงห้องเลยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ของโรงแรมนี้อยู่ข้างล่างเลยแล้วเราก็จะกลับกัน เขาบอกว่าครัวซองที่นี่นะคะนำเข้าเนยจากฝรั่งเศส โอ้ my god แล้วเด็กๆที่บ้านกับป๊าเนี่ยก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้ครัวซองสำหรับทริปนี้นะคะ เราก็จะขอ bye bye กันไปที่คาเฟ่นี้เลยเดอะคอยคาเฟ่ถ้าใครได้แวะมาที่หัวหินนะคะ อยู่ที่ Intercontinental ฝั่งบลูพอร์ตนะคะ สามารถมาชิมกันได้เลยอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะคะ เดินทางจากหัวหินกลับโคราชวันนี้ ล่าสุดอากงอาม่าเดินทางกลับ สิบสอง ชั่วโมง โอ้ my god ไม่รู้ว่าวันนี้เราไปถึงกี่ชั่วโมงนะ
พี่ต้ารู้กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ฮ่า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  บ๊ายบาย